โค้ชเธออยากดูอีกรอบ
เอาอีกเหรอพอแล้ว
ออก trip สนุกได้ภาพมันๆกับชุดลุยน้ำ GoPro สิบ หนึ่ง GoPro สิบถ่ายภาพสวย วิดีโอชัดเปรี้ย
มาพร้อมกระเป๋ากันกระแทก นี่ค่ะ safe อย่างดี
โอ้โหแม่งกันกระแทกจริงสอง Memory SanDisk Extreme Pro สามสิบสองกิก
ไปเช้ากลับเย็นสบาย
โอ้ยเอาอยู่สาวไม้เซลฟี่ Smart ทรี เอส สาม
ยืดได้ยาวแถมลอยน้ำได้ไม่ต้องกลัวจม
ยาวปะล่ะลองยืดยืดดูดิ
นี่เลยค่ะ
ไม่จมน้ำด้วยนะสี่สายรัดข้อมือติดกล้อง GoPro
ถ่ายช็อตไหนก็มัน
ไม่ต้องกลัวกล้องหล่น ห้า เก้า สาม เอ็ม ติดหมวกกันน็อกเหนียวแน่นเป๊ะ ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ติดนะแต่อยากติดอยู่นะ ทั้งหมดนี้รวมไว้แล้วในชุดลุยน้ำ GoPro สิบจะเล่น wake กระโดดน้ำหรือเที่ยวทะเล ซื้อได้เลยที่ Extreme GoPro
หรือจะสั่งที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะคะ
เออ
จัดเลย Extreme GoPro
แจ้งต้องของไหนพี่ ไม่อยู่ไงอยู่
แกเอาไงนั่งยองแล้วก่อนพี่ขยับขาเข้ามาข้างใน
เออเกาะไว้
จับไหนได้บ้างอ่ะ
แต่หนูอย่าปลดล็อกพี่นะ
ไปแล้ว
ไปคู่เลยนะไปคู่เลยนะ
รู้สึกว่าไม่ได้อ่ะ
ได้
เอาละ
นั่งเฉยๆก็พอ
นั่งเฉยๆกรี๊ดอย่างเดียวกรี๊ดอย่างเดียวพอพร้อมนะล็อกแน่นๆนะ กอดแน่นๆกอดแน่นๆ
แขนตึงมากเลยสองคนเนี่ยไปเลย โอ้ย
จะนี่เป็นไงบ้างโอเคไหม
แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
จำไม่ได้โคตรเร็วเลยอะไรก็ไม่รู้
แต่ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เออเท่ป่ะเท่ป่ะ
เท่มากโค้ชเธออยากดูอีกรอบ
เอาอีกเหรอดีอยู่แล้วเชียวพอแล้ว พอแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ยอมด้วยพอแล้ว